GGFC โอ้โห ยัง good game อยู่เหรอ คุณแบ็คเทียเฮียผม high roll ขนาดนี้ แต่ GG ครับโอ้ยังพิมพ์ GG ได้ใช่เป็นผมไม่อะเฮียเฮีย foeman มึง high roll จังวะเฮ้ยเอ้ยเกมหมา
เติมเกมต้องเติมที่ OverTopup สะดวก ปลอดภัย มั่นใจไร้ refund เพราะ OverTopup เป็นร้านเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากถึง 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการมานานกว่า 5 ปี คลิกเลย overtopup.com เติมผ่านเว็บด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะคุยกับแอดมินโดยตรงผ่าน Facebook หรือ LINE ก็ได้เหมือนกัน มีโปรโมชั่น TFT ราคาพิเศษอัปเดตอยู่ตลอด อยากเท่เหมือนพี่ต้องเติมเกมที่ OverTopup นะน้องๆ
ไม่ได้เล่น Fortune นานมากนะอยากเล่นเหมือนกันนะ อยากเล่นแบบ Big Cash Out อ่ะ เออ แล้วเซตนี้แม่ง nerf Fortune แม่งไม่กลับมา buff เลยนะเว้ย ตั้งแต่มัน nerf Fortune มา แม่ง nerf หนักด้วย แล้วมันก็หายไปเลย แล้วมันก็แบบเออ งงมาก พร้อมขวัญใจหลายๆคนอยู่แล้วด้วย อุ้ย พูดแล้วมาเลย เอาดีๆ เอาดีๆ ขอหน่อยว่า ขอหน่อยว่า ขอหน่อยว่า7 Fortune สาธุ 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 กี่ turn เช็คก่อน สาธุ สาธุบุญ ขอ splash Fortune เออยาเป่า Fortune ทุกคน เอา <laughs> เลิกเล่นกันทุกคนหรือเปล่าอ่ะ อุ้ย Fortune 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 6บอร์ด แบบเฮียแบบไปถึงเสาแล้วมี Fortune อ่ะ6บ้าน the fuck โอ้โห คนมันจะเกิดโดนคุมกำเนิดอีกแล้วอะดิ ตอนนี้มีแม่7 Fortune แต่อยู่ที่ใครเออดูดิ มีปะไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ แต่ใครไม่ไปผมไปก่อนละ เดี๋ยวนะผมสามารถ6 6 6 6ได้ปะพอแล้วพอแล้ว เสียมัน พอแล้วครับ พอแล้วครับ ครับอยากเล่น6อ่ะ ได้ใช่ไหม มัน6 4ได้หรือปะหยิบอัพหยิบอันนี้มาอุ้ยเดี๋ยวนะ ไป9ได้นี่ก็บ้าอยู่นะ บ้าอยู่นะ6 4ถ้าผมไป9ได้นี่จบเหมือนกันนะ ถ้าผมไป9ได้นี่คือบอร์ดแบบไอ้ justice board เลยอะเออ อย่าฆ่าไม่ตาย โอ้แต่ Exalt ห้องนี้บ้าจริงนะ Exalt แม่งบ้าจัด โอ้โหเจอเวล5ด้วย โดนไปเต็ม ถ้าโบติดทิศนาโซอี้น่าจะหยิบนะ อันนี้ผมน่าจะหยิบถ้าไม่ก็หยิบล็อตละ อยากเล่นเหมือนกันไม่มีฟอร์จูนสักตัวแต่เกมนี้ผมก็เล่นได้แค่แบบไปรอเวล8ก่อนเล่นออก stage 3ปกติทั่วไป เอว อิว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  โอ้ยเชื่อฉันอยากออกแล้ววะเกมนี้มันเจ็บเกินต้นเกมแต่ก็ยังดีนะเจอคนนี้เวล4เลือดดูดิ อ๋อ โอ้โหแล้ว6ด้วย1 2 3 4 5 6มัน6พอดีนะ โอ้แต่นะที่เอาดีๆนะเว้ยผมต้องเอาไปสุ่มแล้วป่ะเนี่ย นี่ว่ากว่าจะได้เล่นอีกนานป่ะ2ตัวนะคิดกัน รีบหานี่ก่อนเดี๋ยวพอมันได้6คือแบบนี้แม่งต้องแบบ เอาเลือดมานี่แล้วอะ เชี่ยผมไหลตายแน่เลยว่ะแล้วผมเล่นไม่ทันแล้วผมก็ตายว่ะเฮีย แม่งชัวร์เลย สุ่มฟรีเปล่าครับหมายถึงอะไรครับสุ่มฟรีอย่างดาเลียสหรอหรือว่านี้แต้มสุ่มฟรีมันได้ตอนไหนเธอไหนก็ได้ครับ โอ้โหเฮียมาวนไม่หยุดเลยว่ะ อยากได้น้องเอามา save เลือดก่อนเอามา save เลือดกล่อง ถ้า roll turn หน้าเนาะไม่ roll turn นะ โอ้เพิ่งเห็น โอ้ my god <laughs> ไอคนนี้ก็บ้าอยู่เหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ตัดได้เยอะอยู่ อุ้ยตัดได้อีกตัวนี้คือบ้าเลยนะตัดตัวนี้ได้คือบ้าเลย เชียร์ตัดได้ว่ะ โอ้โอ้ไม่ชนะโอ้โอ้ no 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 โอเคโอเค ว่ากี่ที่ We need โซอีแอนนี่ and สเปตปทูรา ไม่ได้เพราะนั้น ดีปะวะผมว่านี้ดีกว่านะถ้าว่านี้ดีกว่าวะ โอ้แต่แม่งแบบไอ้นี่เป็นหน่อยวะไม่ทันละเล่นไม่ทันตายสภาพ คิดอะมัวแต่คิดอะ ยังไม่อยากสแลมเลย แล้วนี่มันเดินไปไหนของเขาวะขอตัวหนึ่งเลยสวย ฮัลโหลน้อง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 ต้องให้อะไรหน่อยละโอ้ยเหี้ยเจ็บชิบหาย โบม โอ้ shit มันไม่ใช่5แล้วถูกปะตอนเนี้ยมันไม่ใช่5อยู่แล้วเพราะว่าไอ้นี่มาแล้วมันตัดตัวได้แล้วเราก็ไม่มีทางเปลี่ยนตัวนี้ออกไม่มีทางขายตัวนี้ ปุ่ม1คอนแล้วเนาะ โอ้แต่อยากได้5 Fortune มากกว่าเพราะเรา cash out เราก็น่าจะ roll hit อยู่แล้วอะ เอาดีผมชนะเนี่ย อุ้ย perfect lose ไอ้นี่ perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแบบชนะโดยที่ไม่โดน unit สักตัวโดน damage จาก stage เดียวอันนี้บ้าจริง โอ้หยิบอยู่แล้วเนาะทางเงี้ยมาขนาดเนี้ย อยากตอนแรกอยากได้โบอยากได้ไอ้นู่นไอ้นี้นะแต่ว่าโอเคมาขนาดนี้ก็นั่นแหละเคลียร์ไม่นับเป็น unit แน่ใช่ครับทุกอย่างที่มัน summon มาที่มันไม่ใช่ unit ที่เราซื้อไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่โดน damage อะนับเป็น unit แต่มันไม่โดน damage อะแบบ augment ได้แต่ว่าคำนวณ damage ไม่คำนวณนะ โอเคหมดแล้ว เขาเล่นแค่นี้วะนี่คือไงผมไม่ roll แล้วนะหมายถึงไม่หา5 fortune ละ เชี่ยแล้วมันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะเนี่ย พี่ชายขอตัวหนึ่งโอ้ healing off อุ้ยได้วะสวย โอเค now what ย้าย ผมไปทำ item อะไรบ้างวะเนี่ยเอาใส่เงี้ย เชี่ยแล้วผมอยากเจอแบบบอร์ดคนนี้มากสุดแล้ว1ดาว1ดาว1ดาวน่าตัดตัวได้อยู่แต่เจอบอร์ด2ดาว ได้อยู่มั้ง โอ้แต่ตัดไม่ได้แล้ววะขออีกตัว ขออีกตัว โอ้เหลือทำไมวะเนี่ย27โอเคไอ้ตายสิพับพา โอ้แล้วไม่ได้ลิซานอ่ะนะ เอาดีน้อง น้องไม่ให้ลิซานเหรอ โอ้โหมีตัวมีโคตรเยอะไม่ได้ลิซานน้องเอาดีๆ น่ะขอมูสอง for sure เลย ฉันรักใครก็ไม่ชอบ โอ้ย กูจะใส่อีน้อง เหี้ยนี่ใส่ผิด ตายสิภาพพา ผมอยากใส่ฮอตนะ ไอเนี่ยฮอตอะผมอยากใส่แน่นอน โอ้ยไม่เป็นไรแค่ไปก้าวได้ก็โอเคแล้วแหละ ได้ซีกด้วยบ้าอยู่ อันนี้ดีนะ เพราะว่า item เยอะ item เยอะไม่พอแบบบอลเราแม่งขอแค่ยื้อเพิ่มนิดนึงแม่งก็พอละ ซึ่งแค่นี้แหละ พอมากละ ไหน ฉันรักใครเขาก็ไม่ชอบฉัน เขาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน ใช่ครับเพื่อหน้าเติมลิซันดรา เออว่ะเราเพลาไป10ด้วยได้ปะเก็บลักละเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ ผมว่าเก็บอันนี้ไว้รีเมคเนาะแล้วก็รอถอดเดฟเบดว่ะไอ้ใช่แต่ว่าพอไปไปมาเดฟเบดก็ถือว่าไม่แย่นะ เพราะอันนี้เราจะได้ทำลานวิปเปิดลานวิปเปิดอีเวนต์ชราวซึ่งอีเวนต์ชราวน่าดีสุดนะก็6สไนป์ไม่ต้องเริ่มมาตีแรง6ตัว อุ้ยเคลชุบเอาไม่ใช่ดูผิด โอ้ยเคลชุบจริงไอ้เหี้ย แต่ไอ้อัพมันเนี้ยแม่งสเกลมันต้องให้เคลชุบแม่ง scale AP อะไรสักอย่างด้วยเว้ยเอาตรงๆนะเว้ยเคลชุบแม่งควร scale AP อะไรสักอย่างไม่งั้นอักเมนนี้แม่งไม่มี value กับเคลเลย กับเคลชุบอะ โอ้แต่เสียดายมากเลย5 บาทแม่งไม่ใช่แบบลิซันดาซักตัวเคลชุบ10อ่ะผมอยากรู้มากเลยเว้ยก่อนเซตจบทุกคนเติมผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะต้องไปเล่น normal อยากรู้จริงๆถ้าไม่ได้ถ้าผมลองเล่นตรงนี้ไม่ได้ผมจะไปลองเล่น normal ละใครเขาก็ไม่ชอบฉันฮะ อ๋อเชี่ยทุกคนเคลื่อนไหวอย่างอิสระเฮียเกือบละขอดูคลิป foeman มาเผาไม่น่านะเชี่ยแต่เดบเบมบอกเลยกัสไนนี่ value มากเลยโคตรเดือดแต่ว่านั่นแหละ2เดบเบนี่ ออกทรงแปลกๆ ซันด้าเวล10ลงนี่โอ้แต่เกมนี้ดีว่ะไม่ต้องทำอะไรเลยแม่งเป็นเกมที่แบบผมไม่ต้องทำอะไรจริงนะเว้ยไอ้เชี่ยแม่งดีมากเลยความรู้สึกแม่งแบบเออกูไม่ต้องทำอะไรจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปสักพัก10 phase เออว่ะ ไอ้ยาเอาดีๆน้องคนนี้10 phase ยังเนี่ย เดี๋ยวนะคนนี้10 phase แล้วปะเนี่ยเหลือแค่ที่เขาแค่หยิบ spat ในวงเขาก็10 phase แล้วดิเราต้องตัดว่ะแปดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเราไม่มีทางแพ้ใครแล้วอะขอแค่ใครอย่ามาเวอร์กว่าเราอาเชียบอกจะนอนรอก็นอนไม่ได้อีกโอ้ยแต่ละบ้านนั่นแหละเราบ้าแล้วแต่บ้าไม่พอโอ้เขาวางติดแล้วจริงก็วางติดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องการวางติดเท่าไหร่ละจริงต้องวางแบบนี้นะ ผมสนใจแค่ว่าวางไงก็ได้ให้อีเวนต์ชาวอยู่นานที่สุดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทุกตัวก็ auto ตาย auto ตายหมดแล้วผมอยากวางห่างๆบ้างแบบมันมีหลายตัวที่แบบมันมา AOE เราเยอะนั่นแหละแล้วก็มันถือกากอยด้วยก็เลยประจวบเหมาะโอเดะ10 บาทมีซินด้าโอ้โหเหี้ยเกมหมาผมด่าให้เหี้ยเกมกาก เกมมึงแม่งดวงว่ะเหี้ย TFT เหี้ยโกเลม6สไนบ้าปะ แต่ตรงนั้นเดี๋ยวโกเลมวางปกติก่อนวางปกติคือไม่วางแถวหน้านะวางสักแถว3อ่ะถ้าว่าเราวางแถวนี้หมดแม่งแบบมันจะไม่โดน target ก่อนแต่ผมอยากวางหลังเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโดน AOE แถวหน้าก่อน วางสักอย่างเงี้ยแล้วก็วางอย่างนี้วางอย่างนี้ก็ได้นะเฟี้ยวเฟี้ยววางแบบนี้ก็ดี3ตัวนี้อยู่นั่นเลย โกเลมไวเลตตี4ช่อง รอ phase 2เมื่อไหร่ย้ายเดบเบตอันหนึ่งให้เลยเอา phase 1หัว2เดบเบตตัวนี้ไปก่อน อ๋อ นี่ผมไม่ชอบเลยว่ะแต่ก็ จริงผมรู้สึกว่าผมต้อง reforge something อะแต่ it's fine โอเค นอนบ้างไหมครับเนี่ยจะนอนแล้วครับจบเกมนี้นอนแล้ว โหนี่โดนสะเก็ดไป2นัดแล้วเนี่ย อย่าลืมอย่างเดียวคือต้องตัดสเปดนะมีใครบ้าๆอีกปะที่ผมอยากรู้ว่าเคลชุบแม่งเป็นไงวะ เฮียเจสใครดีวะหน้าผมเจสตัวนี้แหละอย่างน้อยได้ AD เท่าไหร่วะ AD 25 เปอร์เลยนะหมายถึงเอาตีเร็วให้อะ มีแค่บอร์ดนี้อะถือว่า10 เฟส คนเดียว เอาของแปะอีแล้วโทษทีครับ ผมกำลัง หลับรอ พร้อมลง stream แล้วอะ ฮัลโหลไม่ใช่ว่าผมไหลไปที่2แล้วพลิกผมพลิกพร้อมกันกับเขานะไม่เอานะ เก็บไว้ก่อนเพื่อความเฟี้ยว1ริซานวันริซานริซงริซาน ปะผมก็ได้ถูกใช่ปะเออ โอ้ ไม่มี spat really good for me นะ really good for me ให้กันไปคนละ2ชง2ชิ้น2ชง2ชิ้นน่ะกระจงกระจายกันเข้าไปอ่ะ อย่า 23ชอบ กา ความรักมันประหลาด ไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่ากี่ทีที่ฉัน รักเขา จะโดนทำร้าย เขาทุ่มเท ไป อยากจะ หรือว่าเบิร์นแอดอยากเบิร์นอยู่ครับในกรณีที่ไม่เจอลิซานแต่ว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่านะเพราะว่าแอดไม่มี item กับ buff ให้แอด trade สวยด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ trade สวย ขาดหนึ่ง stat เราไม่มีทางที่จะ drop รอบนี้ถูกปะได้คลิปหรอได้ไหมอ่ะอย่างที่ผมบอกผมได้แอดผมเล่นแอดบ่อยมากเลยที่ลง YouTube อ่ะ แต่ก็ ถ้าไม่มีอะไรลงก็จะเก็บเอาไว้ เก็บไว้กล่อง โอ้แล้วพี่คนนี้แม่งเจอผมทุกราวเลยแบบเขาน่าชนะทุกคนอ่ะแล้วตอนเจอแล้วเขาก็มาเลือดไหลตอนเจอผมอ่ะน่าแทบทุกราวเลยมั้งผมอยากลงนีโคอ่ะทำไงถึงได้ลงนีโควะ3 Exalt คือ16 Warden ผมว่า Exalt ดีกว่านะ6 Snipe บวก Exalt เพราะว่าเราไม่เป็นต้อง6 Warden เพราะว่า4 Warden ก็ทำให้เราได้ยื้อไอ้นี่พอแล้ว แต่ก็ได้อะไรก็ได้ครับลงอะไรก็ได้ชนะอยู่ดีเพราะว่า เกมมันดีไง TFT มันเป็นเกมที่ดีไงหยิบอันนี้แน่นอนแต่ให้ใครอ่ะ2ตัวนี้เนาะไม่ให้ตัวนี้อยู่ละ Synergy Bot ความรักมันประหลาด ไปเอามูทู อามูมูทู อามูมูทู เชียเอ็ดออฟไนดิฟจัด ดิฟมาก ลิซินด้าหน้าหมาจริงครับเกมหมาครับ นี่ไงเฮียออกมาที่ผมไง เอาดีเฮ้ย กูโลเวล10ด้วยเนี่ยไอ้มันไม่2ด้วยวะเดี๋ยวฟักห้อยเลือดหรือ ห้อยเลือดแหละ ยังไม่นอนใช่ครับจบเกมนี้ไปละ โอ้ โอ้ไอ foeman มันแพ้นะเนี่ยไอ foeman มันไม่เล่นน่ะ อ้าว foeman มาโอ้ยเฮียอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยว่ะเอาดียังแพ้อีกหรือโอเค ต้องฮิตแล้วแหละถ้าอย่างนั้น ไอตัวเนี้ยแค่ฮิตตัวเนี้ยก็พอละเฮ้ยทำเป็นเล่นผมแพ้ได้นะเนี่ยไอ้ย่าถ้าผมแพ้จริงไง the fuck บอร์ดนี้ไม่น่าแพ้หรอกมั้งโอ้แต่แบบไอ้ย่ามันลุ้น spat ในวง10 phase เออเฮ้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 อ TFT โอ้ทำไมถึงต้องแพ้ด้วยอ่ะโห โห man man เข้าใจนะเว้ยว่าไม่เล่นเกมอ่ะแต่แบบไอ้อะกูไม่อยากเล่นเกมแล้วว่ะเนาะ ทำไมยังแพ้อยู่อีก ได้ spat ก็คือจบแล้วนะหมายถึงผมมาจบอุ้ยแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เก็บอะไรเลยปะเฮ้ย แล้วช็อตนี้มันบ้าจัดไอ foeman มันบ้าจัดไงไอช็อตนี้ foeman มัน high roll ไงแต่ฉันก็ต้องเล่นเกมอยู่ดีนะเนี่ย เฮียฉัน high roll ฉันก็ต้องเล่นเกมอยู่ดีนะ ชอบตาฉันโอ้ย นี่ foeman high roll ขนาดนี้ foeman ยังแบบ ทุลักทุเลอ่ะ foeman ต้องทุลักทุเลอ่ะ เฮียมันโคตรนะเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้นวะ foeman เฮีย foeman Sniper sniper ไม่ได้วะจะรีเมคแล้วผมได้อะไรวะพี่เกียอ้าวคอมเมนต์ผมไปไหนวะคอมเมนต์ผมไปไหนไปไหนอะอ้าวไม่ได้เหรอไม่รู้ ของเขาเอาเหรอเอาเขาเล่นซินด้าโอเค เฮียผมต้อง position ผมต้องทำอะไรนู่นนี่นี่เหรอไอ้เหี้ยแบบเฮียบอแบบนี้ฉันยังต้องโพต้องทำอะไรอีกเหรอ เอาดีน้อง เฮีย ผมบอกแล้วในวงที่ทำให้แบบเกมจบเลย GGFC โอ้โหเฮียยัง good game อยู่เหรอคุณแบ็คเทียเฮียผม high roll ขนาดนี้แต่ GG ครับโอ้ยังพิมพ์ GG ได้ใช่เป็นผมไม่อะเฮียเฮีย foeman มึง high roll จังวะเฮ้ยเอ้ยเกมหมาเฮียผมบอกเลยนะ ไม่มีอะไรเลยแค่วง 50 50 แล้วมันเป็น splash pot เลยไง ถ้าเขาได้เขาแค่ฉีกไปทำ phase 10 phase ถูกปะมันคือแบบวันวัด 50 50 เลยอะใครได้ก็คือชนะเกมอะเอ็มวัดแค่นั้นเลยอะเมื่อกี้ส่วนผมได้ไง แล้วผมก็ได้เล่น2แอดไงนั่นแหละดวงจัด